เอามานี่ เอาเด้อพี่น้องแล้วมาจอยรักเขาเจ้าเดิน แปรหวานได้นี่ นี่ไงนึงขอยไปตลาดบ้านอุ้มมา มาเด้อจิมาขามแปรหวานหอดเปียกพะนางข่อยเถียงเอาซะอยู่ตลาด เอาแน่ โอ้ยมันหวานคักมันนั้นมันก็ บ่มีสิขายยากอะข่อยว่า แต่ว่าหวานหอดเปียกนะมันตัวข่อยคักแน่ ว่าหวานหอดเปียกพะนะ บ้านอุ้มนี่บ่มันข่อยเด้ อันนี้มันก็แซ่บอยู่ ค่อยลักกินแล้วคือกัน <laughs> กลายมันลักสองเที่ย
น้ำมักจักเด้อนั่น มันก้มลงมาติดตาเด้ เบ้
น้ำผักจับทั้งน้ำผักขาอมพุ่นแล้ว
ย เออ ว้ายมันน่ะ นี่
ผักของคนนี่เก่ง เอาถุงก็เอามาเด้อ
มันนะ <laughs> ไม่เอาถุง
อ๋อต้องใจว่าออกก็คักดิ ชัวก็ชัวบ่ของบ่คือ
พุ่นน่ะ
หวานหอดเปียกพะนะ ต้นนี้ข่อยกินประจำมันบ่หวานหอดเปียกแต่ว่ามันหวานอยู่
แต่ละมือแต่ละเว้นเมื่อวานนี่ก็ไปลักมะม่วงเขาเจ้า กินส้ม มื้อนี้มาลักมะขามแปะเจ้า ขอเจ้าที่เจ้าทางมายังเหรอ
บ่ขอเลย
แม่บ่ขอ
เปล่าเนาะ
ฟ้าว มื้อนี้วันศีลอีกเด้
ไอ้สิยังรักดี เจ้าบ่มาของเพิ่นมาด้วย
ศีลข้อใดนี่ลักทรัพย์นี่
ขออย่างที่บ่รู้จัก เพราะว่าไปวัดอยู่ได้ ไปวัดซุมื้อแล้วพาไม่ได้สวยตายนี่
เออ โอ้
บ่ไปก็ย้านแม่บ่ได้กินข้าว
พุ่นน่ะ ผิดศีลแล้วมื้อนี้
แต่ว่ามื้อเช้าเรามาหลอกข่อย
โอ้ยอย่าเว้าเถอะ
เรามาปิดไฟใส่ข่อยไม่เอา
มึงนะ
กำลังสิเฮ็ดแนวกินเนาะ
มึงนะ
ตำบักพริกโป๊กโป๊ก
เออ
ไฟข่อยยังไงจังดับบ่ตลอดอะสามหลอดยังเฮียนในครัว
ไฟมันตกซื่อๆดอกแม่
อย่าว่า
อย่าสิไปโทษยายสวย
คันไฟตกทางในบ้านมันคือบ่เหียโอ้มันคือบ่ดับ
แล้วก็สิว่าฟ้าวฟ้าวฟ้าวกับเขาว
ย่างคนกินที่ไหนดู
เฝ้าเฝ้าหลวงพี่มาแล้ว
ก็เลยว่า อย่าเด้อเขาว่า กระสันเขาบ่ไปวัดเด้เขาว่าจั่งซี้ล่ะ โดนเติบไฟติดปุ๊บมาทั้งสามหลอดเลยเขาก็ต้องลาเล่าตัว คำนี้ แม่ ผู้ใดน้อยสิเบิ่งคลิปนี่เนาะ โอ้มีเด็กหน่วยหนึ่ง มันจะเทียมแล้วเป็นก่อน
โอ้งูนี่คืองามแท้ ตาเหลี่ยมแมบๆเลย บ่พอหรอบ่จ้า
เอา
เต็มถุงแล้ว
เอาแน่นี่นะ
รักเขาก็จะรักเบิดดอกไปให้พูนกินน้ำแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวว่าสั่น โอ้ย เสียวเบิดต้นเลยสะบ่
บ้าละ มันอยู่ที่งานเถอะวะ
ภาษาหนึ่งเรียกว่า ขามเลียงบ่แม่
คำเรียน
มะขามเลียง
คำเป๋
มะขามแปร
คำเขตสาม
มะขามเทศ
เข้าไป
พอแล้วหลายแล้วกินบ่เบิด
จักหน่อยจะมีคนมาต่อยแล้วพูดมาเงิน
ปุ่นนะ
สูงสูงแดงๆเลย
บ่แล้ว แล้วบ่เป็นเอ้า
จะเป่ามาเด้อคนเอ้ย
ก็ ข่อยฮู้แล้วว่ามันเป็นหยังเจ้าจังมายามกลางเว็น บ่มีคนมา
มีคนเที่ยว
คันยามมื้อแลงคนเที่ยวหลาย
โอ้ยมีบ่ถึงเลย
ฮะ
มีบ่ถึง
อ๋ออันนี้แม่ต่อ
บ่ขึ้น
แม่ขึ้นต่อ ขึ้นอีสมก็ได้
บ่บ่